ไทยจะได้มีส่วนร่วมในการกำหนดระเบียบโลกใหม่ เกิดอะไรขึ้นมาดูรายละเอียดกันนะครับ ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม หกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา มีมติเห็นชอบ ร่างหนังสือแสดงความประสงค์ของประเทศไทยที่ต้องการเข้าร่วมเป็นสมาชิกกลุ่ม BRICS ของทางกระทรวงการต่างประเทศครับ ซึ่งการประชุมกลุ่ม BRICS ครั้งต่อไปจะเป็นครั้งที่ สิบหก จะจัดขึ้นที่ประเทศรัสเซียในช่วงปลายเดือนตุลาคม หกสิบเจ็ด นี้ ซึ่งไทยเราก็จะส่งตัวแทนเข้าร่วมการประชุมด้วยทีนี้มองภาพต่อไปนะครับ ว่าถ้าเกิดไทยเราสามารถเข้าร่วมเป็นสมาชิกกลุ่ม BRICS ได้ จะมีประโยชน์อย่างไรบ้าง ดังนั้นพาไปดูจุดตั้งต้นของกลุ่ม BRICS กันก่อนครับ กลุ่ม BRICS นั้นมีการจัดตั้งขึ้นมาเมื่อปีคศ สองพันหก แรกเริ่มเดิมทีมีสมาชิกอยู่ สี่ ประเทศ ไล่ตามตัวอักษรเลยนะครับ B ก็คือบราซิล R ก็คือรัสเซีย I ก็คืออินเดีย และ C ก็คือจีนครับ จากนั้นในปีคศ สองพันสิบ ได้เพิ่มสมาชิกใหม่อีกหนึ่งประเทศ คือแอฟริกาใต้ จึงเป็นกลุ่ม BRICS ที่เติมตัว S เข้าไป ก็มีอยู่ ห้า ประเทศ แล้วถัดจากนั้นในวันที่ หนึ่ง มกราคม หกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา ได้มีการต้อนรับสมาชิกใหม่อีก ห้า ประเทศ ซึ่งสมาชิกใหม่ที่ว่านี้ก็อยู่ในภูมิภาคตะวันออกกลางกับแอฟริกานะครับ ประกอบไปด้วย อิหร่าน เอธิโอเปีย ซาอุดิอาระเบีย สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ และอียิปต์ครับ ซึ่งความสำคัญของกลุ่ม BRICS ณ เวลานี้ ประชากรของสมาชิกรวมกันคิดเป็นสัดส่วนประมาณ สี่สิบสี่ถึงสี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของประชากรทั้งโลกนะครับ แต่ว่ามูลค่าการค้าระหว่างกันนั้นอาจจะไม่สูงมากนัก อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นยังมีโอกาสอีกมากครับ ที่ BRICS จะสามารถเพิ่มมูลค่าการค้าการขายระหว่างกันให้สูงขึ้นไปอีกครับ แล้วขณะเดียวกันณขณะนี้ BRICS เขามีการจัดตั้งธนาคารพัฒนาใหม่ขึ้นมา ซึ่งเรียกได้ว่าจะมีบทบาทสำคัญไม่แพ้กับธนาคารโลก หรือแม้กระทั่งกองทุนการเงินระหว่างประเทศ หรือ ไอ เอ็ม เอฟ เลยครับ ดังนั้นณขณะนี้จะเห็นได้นะครับ ว่ายุคโลกหลายขั้วนั้นมีความชัดเจนเพิ่มมากขึ้น ด้านหนึ่งฝั่งของชาติตะวันตกเขามีธนาคารโลกเขามี ไอ เอ็ม เอฟ แต่ว่ากลุ่ม BRICS เองเขาก็มีธนาคารพัฒนาใหม่ รวมไปถึงด้านหนึ่งชาติตะวันตกเขามีระบบการชำระเงินที่เรียกว่า SWIFT ขณะที่กลุ่ม BRICS เองเขาก็มี BRICS Payment System นอกจากนี้ครับ ความร่วมมือของกลุ่ม BRICS นั้นยังให้ความสำคัญอย่างมากต่อเรื่องของการใช้เงินสกุลท้องถิ่นในการทำมาค้าขายระหว่างกัน ซึ่งแน่นอนครับว่าการที่ประเทศไทยเราขอสมัครเข้าเป็นสมาชิกกลุ่ม BRICS ก็จะช่วยทำให้ไทยไม่ตกขบวนเรื่องการค้าการขาย แล้วก็ระบบการชำระเงินใหม่ หรือแม้กระทั่งการใช้ประโยชน์จากทางธนาคารพัฒนาใหม่ด้วย ขณะเดียวกันประเทศไทยเราก็ยังคงสร้างสมดุลนะครับ โดยเฉพาะการขอสมัครเข้าเป็นสมาชิกของ โอ อี ซี ดี เช่นเดียวกัน